ครั้งไหนที่เราคิดว่ามันเป็นอุปสรรคที่มันแบบคือมันหนักที่สุดสำหรับเราอะ
ก็น่าจะเป็นโอลิมปิกที่ผ่านมาครับ ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ครับ
คือเป็น trailer ใช่โอ้โหนี่ฮะเร็วมากครับ
โอ้โห
ยี่สิบสามสิบ คนที่เคยว่ายด้วยกันซีเกมส์เอเชียเกมก็คือต้องแข่งกันเอง
ความฝันของน้องจัดคืออะไรครับ
แอบอยากลงสมัครของที่บ้าน
ผมเชื่อว่าประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาคือบททดสอบจริงคือครูที่ดีที่สุดและถ้าคุณได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ชีวิตของพวกเขาเหล่านี้และนำไปปรับใช้คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนและนี่คือรายการ Draft Talk หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยเรื่องที่หลายๆคนบอกว่ายากก็คือเรื่องที่เรียนไปด้วยเล่นกีฬาไปด้วยแต่ไม่ใช่แบบเล่นกีฬาแบบปกตินะครับเล่นกีฬาแบบมุ่งมั่นที่จะเป็นแชมป์เล่นกีฬาแบบมุ่งมั่นที่จะเป็นทีมชาติมันจะเป็นจริงได้แบบที่หลายๆคนบอกหรือเปล่าว่าเราเล่นกีฬาไปด้วย แล้วเราก็ไม่เสียการเรียนครับแล้ววันนี้นะครับผมอยู่กับน้องนักกีฬาทีมชาตินะครับเป็นน้องนักกีฬาทีมชาติว่ายน้ำที่ทำลายสถิติด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องฉลามจัสครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คำถามแรกเลยมีคนอยากรู้มากเลยไปไงมาไงถึงมาเป็นนักว่ายน้ำครับ
ต้องเล่าก่อนว่าว่ายมาตั้งแต่เด็กๆครับ เพราะว่าในตอนเด็กๆคือเป็นคนป่วยง่ายครับ
อ่าฮะ
ปอดกับหัวใจไม่แข็งแรง แล้วก็
อื
ได้ปรึกษาคุณหมอครับเขาก็เลยแนะนำว่าควร
มอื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 ม
ออกกำลังกายเพื่อให้ปอดกับหัวใจแข็งแรงขึ้นครับ แล้ว กีฬาเดียวที่คือร้อนน้อยที่สุดครับ คือเหงื่อออกน้อยที่สุดคือกีฬาว่ายน้ำครับ อยู่ในน้ำอะไรอย่างนี้ทำเลย เลือกว่ายน้ำมาตั้งแต่ประมาณห้าขวบ เพราะถ้าอากาศร้อนเกินปอดกับหัวใจทำงานหนักครับแบบเป็นกีฬาที่คุณหมอแนะนำครับ
อ๋อโอเคเข้าใจอ่าอ่าเท่ากับว่าอันเนี้ยจริงๆเนี่ย เริ่มจากการที่เรา แก้ปัญหาเรื่องสุขภาพของเราเองเลยนะ
สุขภาพ เอา ใช่ครับ เริ่มจากเอาสุขภาพอย่างเดียวครับ
อ่าเข้าใจ
ตอนเด็กๆ
อ่าอ่าฮะ มารู้สึกตัวอีกทีเมื่อไหร่ว่าเอ้ยเราเรารักกีฬานี้แล้วมารู้สึกตัวอีกเมื่อไหร่ว่าเอ้ยเราจะเอาดีทางกีฬาเนี้ย
ช่วงม.ต้นครับ มีโอกาสได้ติดไปแข่ง
อืม
กีฬาเยาวชนแห่งชาติครับ
อือฮึ
ที่น่านเมื่อม.สาม ผมม.สาม ก็ได้ไปเจอพี่ๆโรงเรียนกีฬาสุพรรณครับ เขาจะมากันเป็นรถบัส มีอาจารย์
อืม
มีพี่ๆมากันสิบยี่สิบ
อืม อือฮึ
คนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมเป็นตัวแทนจังหวัดตรังไปคนเดียวอะไรอย่างนี้ครับก็เลยเห็นเหมือนได้มาแข่งขันเป็นทีม
อือฮึอือฮึ อืม
ได้อยู่ร่วมกันเป็นทีม ก็เลยปรึกษาผู้ปกครองครับ ตั้งแต่ม.สาม คือช่วงกำลังจะเลือกเส้นทางพอดีครับว่าจะไปเรียนเลยไหมม.ปลายหรือว่า
อือฮึ คือจังหวะคือพูดง่ายๆจังหวะพอดีเลย
พอดีเลยครับ
ที่เราต้องเลือกเส้นทางชีวิตของเราเองด้วยว่าเราจะไปทางไหน
ใช่ ใช่ครับ เพราะม.
แล้วเราเห็นทางนี้
ปลายมัน ปรึกษาผู้ปกครองก็เลยได้เลือก ทางกีฬาเลยครับ
เอ๊ะตอนนั้นเป็นแชมป์ระดับโรงเรียน
โรงเรียนกีฬา ใช่กีฬาเยาวชนครับแค่แบบเยาวชน
อ๋อเป็นแชมป์ระดับกีฬาเยาวชนแห่งชาติแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับที่น่านได้เหรียญทองครับเป็นเป็นปีที่เหมือนแจ้งเกิดให้คนในวงการว่ายน้ำรู้จัก
อืม อืมอืมอืม
ดุลยวัฒน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมเมื่อแจ้งเกิดแล้วเนี่ยพี่ถามหน่อยเทคนิคเนี่ยในการว่ายน้ำมีอะไรจะแนะนำน้องๆไหมที่อยากเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหมือนเราอยากเป็นทีมชาติเหมือนเราเรามีเทคนิคอะไรพิเศษบ้างในการเป็นแชมป์ว่ายน้ำของเรา
เป็นการว่ายฟรีสไตล์ครับจะว่าย
อือฮึ
สองแขนหายใจ
อือฮึยังไงอะยังไง
คือแล้วก็ ปกติคือว่ายหนึ่งแล้วก็สองเนี่ยครับ
อือฮึ
หนึ่งสองคือหายใจทุกแขนขวาครับ
อือฮึ
เพราะส่วนใหญ่น้องๆหรือพี่ๆที่ที่ผมสังเกตที่ผมดูคือเขาจะสี่แขนหกแขนคือกั้นหายใจไม่ได้หายใจทุกสองแขนอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อืม อืมอืม อือฮึ อือฮึอือฮึอ่า
ที่ผมหาข้อมูลเขาบอกว่าว่ายแบบนี้มันจะไม่ได้เร็วเท่ากั้นหายใจ
แต่มันเหมาะกับเรา
สี่แขนหกแขนอะไรเงี้ยใช่แต่แต่มันแต่มันเหมาะกับผม
อ่าแต่มันเหมาะกับเราเออแต่มันเหมาะกับเรา
แล้วก็พอผมทำแล้วเริ่มติดระดับท็อปเริ่มได้เหรียญเริ่มอะไรเงี้ยก็เริ่มมีน้องๆมาถามว่าพี่ว่ายแบบแฮกเก้นนะครับในวงการว่ายน้ำเรียกว่ายแฮกเก้นอย่างงี้ว่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ก็ตอนนี้ก็เห็นหลากหลายขึ้น
มีคนตามมาใช้มากขึ้น
ใช่
อ่าครั้งไหนที่เราคิดว่ามันเป็นอุปสรรคที่มันแบบคือมันหนักที่สุดสำหรับเราอะ
ก็น่าจะเป็นโอลิมปิกที่ผ่านมาครับ
อือฮึ
ปารีสสองพันยี่สิบสี่ครับเพราะว่าในการแข่งขันคือมันไม่เหมือนซีเกมไม่เหมือนเอเชียนเกมที่ไปสิบคนยี่สิบคนอะไรอย่างเงี้ยครับโอลิมปิกเอาคนเดียว
อือฮึ อืม
ครับ คือเป็นเทเลอร์ใช่โอ้โห
โอ้โห
นี่ฮะ เร็วมากครับ
ช่วงตัวนึงนะครับ
ฉีกเลยครับ ฉีกเลยฮะ
ยี่สิบสามสิบคนที่เคยว่ายด้วยกันซีเกมเอเชียนเกมก็คือต้องแข่งกันเอง
อืมอืมอือฮึอือฮึอือฮึ
คือแข่งกัน rank top ของว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึก
อืมอืม
ยากที่สุดมีกดดันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามีจุดเปลี่ยนหรือเรามีวิธีคิดยังไงไหมตอนที่เราแบบกำลังผ่านจุดที่ยากที่สุดน่ะ
พอผมรู้ว่ามันต้องแข่งกับหลายๆคนเริ่มมีความกดดันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าทำให้เต็มที่สุดไม่ต้องนึกว่าเราจะเสียดายไหมจะเสียใจไหมไม่คิดล่วงหน้าครับคิดอยู่แค่โอเคเรามาแข่งแมตช์นี้ถ้าไม่ติดก็ไม่ได้รู้สึกจะต้องเสียใจหรือเสียดายเพราะเราได้เต็มที่กับสิ่งที่ทำอยู่แล้ว
ครับครับ อืม คือพูดง่ายๆทำให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดกับหน้างานเรา
ใช่ครับ
ตอนที่ทำลายสถิติได้เนี่ยรู้สึกยังไง
อันตอนความรู้สึกแรกเลยผม
ความรู้สึกแรกเลย
ความรู้สึกแรกเลยตอนว่ายสี่สิบเก้าครับต่ำห้าสิบครั้งแรกเลย
ตอนว่ายน่าจะไม่รู้ตัวแน่นอน
ใช่แบบตกใจก่อนความรู้สึกแรกคือกะว่าทำลายสถิติประเทศไทยอยู่แล้วล่ะซ้อมมาเพื่อทำลายแต่ไม่นึกว่ามันจะ
อ่า อ่าอ่า อืมอืมฮึอืมฮึ
under ห้าสิบลงไปเลยตกใจก่อนเลยความรู้สึกแรกแล้วก็ดีใจหันไปหาปู่ย่าผู้ปกครองอะไรครับโค้ชแล้วก็ชูมือดีใจแบบเกินเป้าที่โค้ชวางไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม ตอนนี้เราเป็นแชมป์แล้วเรามีคนสนใจมากยิ่งขึ้นเรามีคนที่ติดตามเรามากขึ้นคือชีวิตมันเปลี่ยนไหมเอาจริง
เปลี่ยนนะสำสำหรับผมเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะในในเวลา เช่นเวลาเราออกมาข้างนอกไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มมีคนทักมีคนจำเราได้จากในสื่อในอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีการปรับตัวไหมผมรู้สึกว่าเหมือน
อืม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 
มีภูมิมาจากเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
อ๋อที่บอกเมื่อกี้อ่าที่บอกเมื่อกี้อ่า
ที่พอ พอเราเป็นนักกีฬาเวลาไปแข่งก็มีน้องๆมาขอถ่ายรูปอยู่แล้วมีอะไรอย่างงี้เลยรู้สึกว่าที่เปลี่ยนก็แค่เหมือน มีคนภายนอกเยอะขึ้นคนได้คนรู้จักอาใช่ครับ
หลายวงการมากขึ้น อ่าหลายวงการมากขึ้นแมสขึ้นไปไหนมาไหนก็มีคนรู้จักมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
ต้องระวังตัวมากขึ้นไหม
ระวังตัวไหมผม เจอเป็นคน friendly อยู่แล้วด้วยครับไม่ได้ต้องระวังอะไรมากด้วย
อืมอืม จริงๆชีวิตส่วนตัวชอบทำอะไร
ผมชอบอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ผมชอบอยู่บ้านมาก
อยู่บ้านชิล
อยู่ชิลๆดูหนังฟังเพลงอยู่บ้านผมอยู่ได้ทั้งวันเลยครับไม่ไม่อยากไปไหน
ๆพักล่าง
ส่วนใหญ่ session จะเป็นซ้อมหกเดือนได้หยุดสองอาทิตย์ซ้อมสี่เดือนได้หยุดหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับพอหลังซ้อมช่วงหยุดก็รู้สึก
อืม อืมอืม
เหนื่อยมาทั้งปีก็อยากนอนอยู่บ้านอยากอยู่บ้านเฉยๆเลยครับ
ชอบนั่งชิลๆนอนเล่นดูทีวีดูหนังอ่ะ เอาจริงชอบดูหนังประเภทไหน
ผมชอบพวกไซไฟพวกหนัง ยิงหนังอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบ
มันๆเลย
แอคชั่นแนวแนวอ่าแนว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 แอคชั่นหน่อย
แอคชั่นมันๆเลย ใช่ครับ
หนังนี่แอคชั่นแล้วนะชีวิตแอคชั่นไหม
มีบ้างครับแอคชั่น
<laughs> มีบ้างมีบ้าง
ผมจะตื่นประมาณตีห้า
อืม
สิบห้าครับตอนอยู่ตอน
นี่ตื่นเองหรือบังคับตื่นเขาบังคับตื่นหรือว่าไง
ต้องตื่นครับไม่ตื่นไม่ได้อยู่ในกีฬาคือ
คือคือพูดง่ายๆเขาบังคับว่าต้องต้องตื่นตีห้าอ่าตื่นตีห้า
ใช่ครับตีห้าสิบห้าแล้วก็เพราะว่าเริ่มซ้อมตีห้าครึ่งครับไปวิ่งไป
อ่า
weight แล้วก็ อาบน้ำแต่งตัวไปเรียนแปดโมงครับแปดโมงแต่ว่าจะ
โอเค
เลิกเร็วกว่าที่อื่นนิดนึงครับคือเลิกบ่ายสอง
อืม อืม
เพราะว่าจะมีเวลาให้นักกีฬาได้
ก็ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงเท่านั้นเอง
รีแลกซ์พอเลิกบ่ายสองก็สามครึ่งซ้อมครับบ่ายสามครึ่ง
อืมเป็นอย่างเงี้ยทุกวัน
ทั้งปีทุกวันสามปีครับ
ทฤษฎีเนี้ยหรือว่ารูปแบบแบบเนี้ยก็ปั้นทีมชาติปั้นแชมป์โลกให้ให้ประเทศชาติเรามาได้หลายคน
ใช่แล้วก็มันไม่ได้ทิ้งเรื่องเรียนด้วยครับ
อืมอืม
ใช่ก็ยังมีเรียนครบตามหลักสูตรปกติครับ
ทีนี้ตอนนี้น้องเรียนคณะไหนครับ
อยู่คณะรัฐศาสตร์ครับสาขารัฐประศาสนศาสตร์
คิดไงเรียนรัฐศาสตร์
ตอนแรกเลยนะครับในในความคิดตอนแรกคือทางที่บ้านอยากให้เป็นสอบเข้าทหารด้วย
ครับ อืมอืม
ใช่ครับแบบเข้าทหารแล้วก็เลยเลือกสายเรียนรัฐศาสตร์ครับเพราะว่าที่บ้าน
เพราะมันเชื่อมโยงกันกับอาชีพที่ที่เราวางแผนไว้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับสามารถไปต่อยอดได้หลังเรา เลิกว่ายน้ำอะไรเงี้ยแบบวางปูเส้นทางไว้ตั้งแต่เนิ่น
อ่า เพราะจริงๆแล้วกีฬาว่ายน้ำเนี่ยก็เป็นกีฬาเหล่าทัพด้วยป่ะ
ๆอ่ะใช่ครับเป็นกีฬาเหล่าทัพใช่ครับคือถ้าเราเป็นทหารเราเล่นกีฬากองทัพได้ครับ
ใช่ไหม อ่าเพราะ ใช่ใช่เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องการเป็นทีมชาติของเราเรื่องการเป็นแชมป์ของเราเนี่ยมันมัน support สอดคล้องกันหมด
ใช่ครับ
ความฝันของน้องจัดคืออะไรครับ
ผมฝันว่ามีความคิดที่จะอยากเป็นนักกีฬาว่ายน้ำคนแรกที่ติดรอบ
อืม
final ครับ
อือฮึอือฮึ
ไม่ไม่ได้มองถึงว่าเราอยากได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงแค่มีความรู้สึกว่าการได้เข้าหนึ่งในแปดคนรอบสุดท้ายก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจนะครับในในความฝันในความคิด
อ่าอ่า นี่คือความฝันในการที่ที่เป็นนักกีฬา
ใช่เพราะว่าตั้งแต่มี
อ่า
วงการว่ายน้ำมาคือยังไม่มีนักกีฬาว่ายน้ำคนไหนติดหนึ่งในแปดครับ
ครับ อืม
ของไทยยังไม่มีเลยตั้งแต่มีวงการว่ายน้ำมา
นี่คือความฝันของเรา แล้วในอนาคตล่ะเราวางแผนไว้บ้างยังไง
ที่วางแผนไว้คืออยากจะ กลับไปช่วยงานที่บ้านครับคือที่ผมได้ว่ายน้ำอย่างเต็มที่ที่ได้ มีอิสระได้เลือกในกีฬาด้วยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าที่บ้านคือบอกว่าว่ายไปเลยทำไปเลย
อือฮึ
แล้วก็ที่บ้านมีเหมือนเขาเรียกมีอาชีพรองรับอยู่ครับ
อื
แบบรอทำกิจการต่อที่บ้านเลยได้
ม
ว่ายน้ำได้โดยไม่ต้องกังวลถึงอนาคตว่าเลิกไปเราจะทำอะไรหรือจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาว่าที่บ้านเราอะ support เราเต็มที่ในเรื่องนี้
ใช่ครับเขาว่าว่ายไปเลยไม่ต้องคิดถึงอนาคตว่าเลิกมาจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
และที่ที่บ้านเราทำเกี่ยวกับทางด้านไหนอยู่ครับ
เป็นรีสอร์ทครับ
อื
ทำรีสอร์ทที่เกาะลันตาครับ
ม และและเห็นที่น้องบอกว่า ในการที่เลือกเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยเพราะเรากะว่าเราจะเข้ารับราชการด้วย
แอบอยากลงสมัครของที่บ้าน
อ่า
ใช่แบบในบริหารเล็กๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เริ่มจากจุดเล็กๆเคยมีความคิด
เราก็ เราก็มีความฝันที่ที่เราอยากจะพัฒนาบ้านเกิดของเราเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมเฮ้ยอันนี้ดีนะ
ที่แบบเอาที่เราเรียนมาไปต่อยอดได้
เรื่องที่เราอยากทำที่สุดที่จะไปพัฒนาบ้านเกิดของเราเนี่ยเป็นเรื่องอะไร
คิดไว้คืออยากทำเกี่ยวกับ ศูนย์กีฬาทางน้ำมีแบบเป็นเหมือนเรียนเริ่ม beginner ก็ได้ครับเริ่มแค่แบบให้เด็กๆสามารถว่ายน้ำเป็นไม่จมน้ำก็
อือฮึ อืม
เพียงพอแล้วในจุดเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับเพราะรู้สึกว่าในเราตอนเด็กๆชอบทุกคนส่วนใหญ่ครับเด็กๆชอบเล่นน้ำ
เอ้เพราะแถวบ้านเราเป็นเนาะเป็นเกาะป่ะ
อ่าติดทะเลครับ
ติดทะเลใช่ไหมอ่าติดทะเล
ใช่ครับ ใช่แล้วก็มันมีข่าวที่เด็กๆเล่นน้ำแล้วไม่ได้ มีพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากกลับไปพัฒนาตรงนี้ให้เด็กๆทุกคนว่ายน้ำเป็นตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับ
พี่ว่าอันนี้ดีนะ มันเริ่มจากความจำเป็นก่อนเอ่อเริ่มจากการต้องบอกว่าเป็น skill ที่สำคัญในการที่เราจะดูแลตัวเราเองที่เราจะเอาชีวิตรอดแล้วก็ค่อยมาดูต่อว่าเฮ้ย
คุณชอบไหม
เรารักไหมเราชอบไหมเราไปได้ไหมเรามีทั้งพรแสวงและพรสวรรค์ในเรื่องนี้ไหมถ้ามีก็ไปต่อ
ใช่ คือเหมือนใครสนใจจะอะไรต่อก็ผมก็พร้อมจะเป็นโค้ชพร้อมจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
พร้อมจะ support ให้เหมือนที่บ้านเรา
ที่บ้านใช่ครับ
support เรามาเนาะ
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วครับไหนๆเราก็คุยว่าเอ้ยเราอยากจะกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของเราด้วยระบบประชาธิปไตยของเรานะเราต้องมีการหาเสียงอยู่แล้วอยากให้น้องลองลองลองหาเสียงให้พวกเราชมหน่อยว่าการหาเสียงของแชมป์ว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวตรังนะครับก็ท่านใดที่อยากจะพัฒนาลูกอยากให้มี skill อยากในเรื่องว่ายน้ำในการเอาชีวิตรอดและใช้ชีวิตให้มีความสุขกับการเล่นน้ำนะครับก็ฝากเบอร์สองไว้ในอ้อมอกหัวใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับอยากให้ลูกหลานสุขภาพดีแข็งแรงมีความสุขกับชีวิตประจำวันครับ
คือ เอ่ออันนี้สะเทือนเล็กน้อยนะเพราะว่าพี่เนี่ยมีมีรุ่นพี่เป็นสสที่ตรังถ้าได้ยินคลิปนี้นะอาจจะมีหนาวหนาวเล็กน้อย <laughs> อาจจะมีหนาวหนาวเล็กน้อยเอ่อสำหรับน้องๆที่อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติที่สำหรับน้องๆที่อยากจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำน้องจัดช่วยแนะนำเทคนิคให้พวกเราหน่อยครับ
ก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่อยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติก็เป็นกำลังใจให้น้องๆที่มีความฝันที่อยากเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับเพราะว่าพี่รู้สึกว่ากีฬา เป็นสิ่งที่ครอบคลุม support เราไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรือการเรียนในอนาคตนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนทำตามความฝันให้ประสบความสำเร็จครับ
และสุดท้ายนะครับที่พี่อยากจะฝากน้องๆไว้นะครับเอ่อพี่เนี่ยก็รู้จักน้องๆพี่ๆนะครับที่เป็นแชมป์หลายคนเนี่ยทุกคนบอกตรงกันครับว่าถ้าเราจะเป็นนักกีฬามืออาชีพถ้าเราจะเป็นนักกีฬาอาชีพถ้าเราจะเป็นแชมป์เนี่ยเราต้องทุ่มเททั้งพรแสวงทุ่มเททั้งพรสวรรค์ และ สิ่งหนึ่งที่แชมป์ทุกคนมีนะครับที่เขาบอกพี่ตรงกันนะครับคือเขาไม่ยอมแพ้ครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องจัดมากๆนะครับสวัสดีครับ